อยาก trade บิทคอยน์และตลาดคริปโตเคอเรนซีให้ได้กำไร ต้องมี 3 อย่างนี้
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe and
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำกำไรกับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Litecoin ADA Dogecoin หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้ทั้งตลาดหุ้น ตลาด Forex ตลาดคริปโตเคอเรนซีและประเภท Option Future ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกัน อย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของทักษะการอ่านกราฟ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะครับ การอ่านกราฟนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ต่อตลาดการลงทุนนะครับ ยิ่งประเภทคริปโตเคอเรนซีแล้วเนี่ยการอ่านกราฟเนี่ยถือว่าเป็น1ใน 3 ปัจจัยนะครับที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการอ่านกราฟนะครับจะเป็นสิ่งเดียวนะครับที่บอกเราได้ว่ากราฟเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงอยู่ในแนวโน้มไหนนะครับ แนวรับแนวต้านเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ราคาทำ new high หรือยังนะครับ ตอนนี้มันมาถึงแนวต้านไหม มันไปชนตรงไหนนะครับ แนวโน้มเป็นแบบไหนนะครับ indicator ต่างๆนะครับ นั่นก็คือรวมอยู่ในเรื่องของทักษะการอ่านกราฟทั้งหมด ในเรื่องนี้นะครับสำคัญมากๆ มีหลายคนนะครับที่เข้ามา trade ในตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วเนี่ยยังไม่สามารถมีทักษะในการอ่านกราฟได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจุดบอดเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาสู่ตลาดการลงทุนแบบนี้นะครับ ไม่ว่าในตลาดหุ้นหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับตลาด forex เนี่ยทักษะการอ่านกราฟเนี่ยถือว่าเป็น1ใน 3 ปัจจัยนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีให้ได้นะครับผมยิ่งฝึกมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งดีมากเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เรามีทักษะในการทำอาหารครับถ้าวันนี้เราฝึกการทำอาหารเพียงแค่วัน 2 วันนะครับเราไม่ได้ฝึกอย่างต่อเนื่องเนี่ยแน่นอนครับทักษะของเราก็จะไม่มีความแข็งแรง และ skill ที่เราได้มานะครับก็จะไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเราไม่มีความฝึกฝนที่มากเพียงพอ และเราก็ขาดทักษะการอ่านกราฟอย่างชัดเจนนะครับ2นะครับก็คือในเรื่องของวินัยในการ trade นะครับรวมถึงระบบ trade ด้วยนะครับผมจะรวม 2 เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่าในเรื่องของวินัยการ trade นะครับมันเหมือนกับว่าการที่เราเนี่ยซ้อมปั่นจักรยานนะครับถ้าเราซ้อมเพียงแค่วัน 2 วันนะครับแน่นอนครับเราก็อาจจะไม่สามารถปั่นจักรยานในรูปแบบอื่นๆได้นะครับไม่สามารถปั่นให้เร็วขึ้นได้ ไม่สามารถเข้าทางโค้งได้นะครับขึ้นเนินลงเนินนะครับเราก็อาจจะไม่สามารถทำได้ เพราะว่าวินัยในการฝึกซ้อมของเรานะครับต่ำนั่นเองนะครับเป็นไปได้ไหมครับถ้าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยฝึกในการทำอาหารหรือว่า ตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับในการลดน้ำหนัก ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เราอยากลดสัก 20 กิโลนะครับเราไปวิ่งออกกำลังกายเพียงแค่ 1 วันเนี่ยผมถามว่ามันสามารถลดได้ไหมครับ 20 กิโลภายใน 1 วัน ก็ไม่สามารถเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลา และก็ต้องใช้วินัยนะครับในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ และก็ต้องมีระบบให้กับตัวเองด้วยนะครับ ในเรื่องของการ trade ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเรา trade แบบไม่มีวินัยนะครับ และเราไม่มีระบบ trade นั่นหมายความว่า เวลาที่เราเข้าซื้อหรือเข้าขายเนี่ยมันคือการ trade มั่วนั่นเองนะครับผมและผมถามหน่อยครับว่าการ trade มั่วเนี่ยหรือว่าการที่เราแบบทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งแบบมั่วๆสเปะสปะไม่มีแบบแผนไม่มีวินัยไม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมันจะประสบความสำเร็จได้ไหมครับ เพราะว่าการทำธุรกิจนะครับหรือว่าการ trade เนี่ยมันไม่ได้เหมือนการซื้อหวยซื้อเบอร์นะครับมันคือการทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับเพียงแค่ตัวสินค้าของเราหรือว่าตัวผลประกอบการของเราทั้งหมดที่เรามีเนี่ยคือจำนวนเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของวินัยการ trade เนี่ยสำคัญมากเหมือนกันนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับและข้อต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับในส่วนตัวผมมองว่าข้อนี้เนี่ยสำคัญมากที่สุดนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงทุนในประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าเราจะ trade หุ้นนะครับหรือว่าเราจะเล่นการพนันอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราขาดสิ่งนี้นะครับเราจะไม่สามารถชนะตลาดและก็ไม่สามารถปั้นเงินจากก้อนน้อยๆนะครับให้เป็นก้อนใหญ่ๆได้เลยนะครับถ้าขาดสิ่งนี้ครับ การบริหารความเสี่ยงนั่นเองนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ money management นะครับเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดเราเข้าสู่ตลาดการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่แต่เราขาดในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับหรือว่า money management นะครับก็คือการบริหารเงินของเรานั่นเองนะครับถ้าขาดเพียงข้อนี้ข้อเดียวนะครับต่อให้เราจะพยายาม trade มากแค่ไหนนะครับก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จครับมีนักลงทุนนะครับที่ประสบความสำเร็จระดับสูงแล้วเนี่ยบางคนนะครับถึงขั้นเอ่ยปากออกมาเลยนะครับว่าต่อให้เรานะครับเข้า trade มั่วๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรามีทักษะหรือว่าการบริหารความเสี่ยงแล้วก็ money management ที่ดีนะครับผมก็สามารถชนะตลาดได้เช่นเดียวกันนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับนักลงทุนระดับโลกนะครับเคยเอ่ยปากออกมานะครับว่าการรักษาเงินทุนนะครับหรือว่ารักษาเงินต้นนั้นคือปัจจัยอันดับแรกนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในโลกของการลงทุนนั่นหมายความว่า3อย่างนี้นะครับถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะครับในการที่เราจะประสบความสำเร็จในโลกของการลงทุนนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดการลงทุนประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็จะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนได้เลยนะครับ3ปัจจัยที่ผมได้กล่าวมานะครับก็เป็น3สิ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเราอยากจะมาอยู่ในโลกของการลงทุนนะครับตัดสินใจแล้วนะครับลงมือลงแรงอย่างเต็มที่แล้วเข้ามาสู่ในโลกของการลงทุนนะครับทั้งคริปโตเคอเรนซี forex อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับก็จะต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็การควบคุมนะครับการบริหารความเสี่ยงนะครับ Money Management ไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็น3ปัจจัยนะครับที่ผมมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ฟังกันในวันนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในโลกของการลงทุนเช่นกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Investor Network Channel นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ